ไม่หนูเห็นพี่เอ็มนอนอยู่คนเดียวหนูกลัวพี่เอ็มเหงาไง
คุณมีน้ำใจเนาะตรงนั้นน่ะ เงียบอยู่นานแล้วอดทนไม่ไหว
คือถ้าจะมีใครตื่นสายอะ ถ้ามันมีสอง
ช่างแต่งหน้าชุดนี้มาทำงานเนี่ยโอ้โหตากล้องทำงานลำบากมาก ตัวใหญ่ๆทางนั้น นึกว่าบอดี้การ์ด
ทุกวันเสาร์เวลาเขาปลุกอะ เขาจะเปิดเพลงความเชื่อ
อืม อืม
ได้ยินเขาพูดด้วยไหมเมื่อกี้
อืม
จริงเหรอ
อืม
เขาบอกว่าสังเกตป่ะทุกวันเสาร์อะเวลาเขาเปิดเพลงปลุกเขาจะเปิดเพลงความเชื่อ
แม่อยู่มาหลายเสาร์แล้วเหรอลูก
สองเสาร์ ส่วนเพลงส่วนวันอื่นตื้อ
เมื่อวานอ่ะ
แล้วก็เพลงของพวกเรา
อืม
แต่เสียงก็หมด
เออ
เมื่อเช้าก็เปิดนะเมื่อเช้าก็
เป็นอะไรที่แบบฟังแล้วรำคาญอ่ะคือต้องตื่นอ่ะ
คือเขาจะแบบตลก ทำไมไม่เปิดไปเลย
ไม่น่านะคะ ลำโพงในห้องนอนเลย
มันดังก็เบาดังก็เบาอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวเสียงให้เด็กมันตื่นไปเลย
ดีไง
ตลก บางทีก็ตื่น อย่า
ใส่เสื้อแบบไหนชุด งั้นเดี๋ยวค่อยมาลงทีหลัง วันนี้ได้โชว์
โอ้โหวันนี้แบบ
พูดสิใครเขาบอกนอน
พี่ต้อยหน่อย เออ ปวดฉี่
แกไม่เสร็จเหรอวันนี้ถ้าแกไปฉี่กับแก
ระหว่างหันหลัง
ไปเปล่า
ไปเปล่าไม่เดี๋ยวค่อยไป
ไปเปล่าแต่หน้าพี่แบบ ไปเปล่า
ไม่พี่ไว้ไม่เป็นไร พี่แต่งไว้
I'm
More than a plane, more than some pretty face beside a train,
and it's not
easy to be
ไม่
ตีอะไรเนี่ย
เราเป็นอะไรกันบ้าวะน้ำถามจริง
He me up up and away away from me You get out. It's not easy. ต้องดังเกินไปใช่ไหม
ฉันจะกัดหูแกนะเดี๋ยวนี้
พี่ต้องอย่าไปอยู่ใกล้ๆพี่ภูมินะเดี๋ยวพี่ภูมิกระโดดกัดหูมีกล้วยเอาด้วย พี่ภูมิมาหิว
คุณ แต่งหน้าอีก10 นาที
จริงๆแล้วแบบอย่างนี้ได้หนูว่าหนูสวยพอแล้ว
แต่เพิ่งมานะ
หืม
In a funny red sheet, only a man looking for her dream. I'm only a man in a funny red sheet. It's not easy. Ooh.
It's not.
มี
หมีอะไรเศร้าที่สุด
จะมีทางใดที่อาจทำให้เธอ
ไม่รู้ทันเบื่อจริงเลย
ของตัวเอง
มันเสียงเรานี่นะ
เออ เปิดได้หนักนะ ซอสอีก รู้ได้ไง เราสอบ โหเสียงน้ำโคตรแรงอะมันแบบ น้ำต้องเบาลงกว่านี้ป่ะพี่
แล้วแต่เลย
เออแต่แกร้องตลอดใช่ไหม
See the sunlight, tick tock on the clock,
แกร้อง
party don't stop no.
แกร้องบางๆไว้ตลอดดีกว่าจ้ะแล้วพี่ฮะ
Ain't got a care in the world, but got plenty of fear.
เออเออเออ เออเออ
อะไรนะ
มันจะไม่ได้โหวตอนมันก่อนจะขึ้น I got a care in the world พี่ก็ไม่ได้ร้องก่อนจะขึ้นดีเจอะ Like me Jagger
หลังๆไม่มีแรงใส่ตอนแรกยักหมดแล้ว
จัง Or the police chat S police chat S L L po chat S stop make it pop blow my speakers up To see the sunlight.
บ้า You build me up, you break me down. My heart is pounding, you got me. With my hands up, you got me now. You got that sound, yeah, you got me. You build me up. ร้องไม่ไหวเลยเนาะประสานนะแบบโอ้แทบจะแบบ My hands up, put your hands up, put your hands up, up.
Put your hands up. Don't stop make it pop.
แก Don't Stop แรกอ่ะ มันเข้าไม่ตรงอ่ะทำไง่อ่ะ
ใช เพราะฉะนั้นใครเข้าตรงกรุณาเข้าให้ฟ้าให้หน่อย
คะ
Tipsy Don't stop อ่ะ
ไม่กล้าขึ้นแรงเดี๋ยวมาก่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วเห็น